จ่อยกูรอคนคนมาอัด อัดคลิปแกล้งคนจ่อยออกจ่อยน้อง
ผมผมผมวับแบบพี่ผมวับไปหา A K U Y เก้าเก้า อีกสองวิหนึ่ง
แม่งรอซื้อมาก่อนไอ้เหี้ย
อะไรนี่ ควยควยมันเนี่ย
โดนเส้นหย่อแล้วไอ้สัตว์ แตกหนึ่ง ว้า ไอ้เหี้ย ก็เซ็ตหย่อเลยเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมามันแค้นมันแค้นไอ้ตัวเดิมแค้น แม่งกูหลอกแจกเพชรต่อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช่วย
ทำควย ไอ้เหี้ยอะไร เนี่ยบอกแล้วมันแย่งกันเก็บมันบั๊กเห็นไหมมันแย่งกันทำมันบั๊กเห็นไหมลาวาหายไปอันหนึ่งเลย
นะฮะ
บอกแล้วแย่งกัน เอาแล้วมึงเปิดให้มันออกไปอีกปะโท มึงออกน้องกูทำเองออก ไอ้เหี้ยอะไรมึงหนีไปไหนใต้ดินกู อ้าวอ้าวสวยดีหนีไปใต้ดินกูอ่ะไอสัตว์สวนแปลงผักกู หนีไปไหนได้เสี่ยวมึงหนีไปไหน ฮะมึงคิดว่ากูทำมึงไม่ได้เหรอไอ้เสี่ยว
เฮ้ยหนูไม่หายด้วยพี่
โดนโดน หนีตายอือหนีตาย อือหนีตายอือหนีตายตายควาย แจกเพชรแจกเพชร รอซื้อแจกเพชรต่อเนาะ ไอ้นี่แม่งไม่ยอมว่ะไอ้นี่แม่งไม่ยอมมันมาอีกแล้ว มันแค้นกันสุดยอดเลย
พี่ ไม่นอน
ว่า
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะพี่
โอเคน้องชายพี่
ได้พี่
มันไม่ค่อยชอบให้กูฆ่าทรมาน เออมันด่าพ่อกู ไม่ได้ด่าพ่อกูไอ้สัตว์ ตายได้สักสี่ ได้ ตายเสี่ยว แค้นหน่อยสัตว์แค้นหรอไอ้เหี้ยแค้นหรอตายหนึ่ง ตายสองไอ้สัตว์ โอ้โหสี่สองก้อน what the fuck